สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องนาย'ปั้นเด็กรถนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู 105X ตู้แอร์นะครับ เป็นตัวใหม่ ล่าสุดนะครับ อันนี้เพิ่งออกมาเมื่อวานเลยนะครับ ยังไม่ได้ออกงาน ยังไม่ได้ลงงานยังไม่ได้อะไรเลย นี่นะครับ ตัวใหม่ที่พิเศษมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ด้านหน้าจะมีเว้า แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แปะไปนี่จะเป็นตู้แอร์นะครับรีวิวตู้แอร์ให้ดู นะครับ นี่ จะเป็นตู้แอร์ออกล็อกก็ล็อกไว้ ภายในก็จะไม่มีอะไรมากครับ จะมีแอร์นะครับ มีแอร์ด้านบน มี control ปกติครับแต่เพิ่มเติมมีแอร์นะครับ ส่วนสวิตช์ก็จะย้ายไปไว้ด้านหลังนะครับ ไปไว้ฝั่งนู้น ครับด้านใน นะครับสวิตช์ ตัวหน้ากงหน้าเกลียวก็จะเท่ากับตัวธรรมดาตัว105ธรรมดาเลยนะครับ นี่105นี่ครับ ข้างๆ นี่คือข้างหลังครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย DC 105X นะครับ นี้มาจากนางรองมาเมื่อวานครับ มาในค่าตัวเท่าไหร่1.7 ล้าน 1.7 ล้านนะครับ มาเงินสดเลยนะครับ มาเมื่อวานมาเงินสดเลย นี่นะครับ ความสวยงาม นี่เดี๋ยวรอดูงานแรกครับ มีอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ตู้แอร์ทีมงานเดียวกันจะอยู่ข้างในนะครับแต่จะมารีวิวให้ดูในภายหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ